คลิปนี้อาจสิมาพาพริกไทยไปเลือกเบิ่งโทรศัพท์เนาะ ไปเลือกเบิ่ง iPhone เลือกเบิ่งอยู่ห้านเนาะทุกคน อยู่ห้านบ้านนาแดงนั่นล่ะ ตอนนี้ก็แวะจอดถ่ายคลิปเนาะ อยู่จังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าเนาะทุกคน เดี๋ยวสิมาเบิ่งโทรศัพท์พริกไทยเครื่องเก่าเนาะว่ามันเป็นสภาพจังใดแล้วมันจังคิดอยากได้ใหม่เนาะ ดูพริก
ฮะ
โทรศัพท์บางเก่ามาโซ่เบิ่ง
อันนี้บอก
<laughs> แตกเป็นห้อยเป็นหยังเบิดแล้วเนาะ แต่ลิ้นก็ข้างๆสะดุดหน่อยนึง รุ่นนี้ มักเครื่องใดพริก
มาคือใน
<laughs> สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวใหม่อีกเช่นเคยเนาะทุกคน โอเคทุกคน คลิปนี้อาจสิมาพาพริกไทยไปเลือกเบิ่งโทรศัพท์เนาะ ไปเลือกเบิ่ง iPhone เลือกเบิ่งอยู่ห้านเนาะทุกคน อยู่ห้านบ้านนาแดงนั่นล่ะ ตอนนี้ก็แวะจอดถ่ายคลิปเนาะ อยู่ที่ปั๊มน้ำมันกำลังเฮ็ดใหม่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพริกไทยเลือก iPhone ไปเลือกหรือว่าไปเบิ่งเลยเนาะทุกคน ว่าสิเป็นรุ่นใดก็ฝากไปเบิ่งติดตามตอนท้ายคลิปเนาะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าเนาะทุกคน เดี๋ยวสิมาเบิ่งโทรศัพท์พริกไทยเครื่องเก่าเนาะว่ามันเป็นสภาพจังใดแล้วมันจังคิดอยากได้ใหม่เนาะ ดูพริก
ฮะ
โทรศัพท์บางเก่ามาโซ่เบิ่ง
อันนี้บอก
<laughs> แตกเป็นห้อยเป็นหยังเบิดแล้วเนาะ แต่ลิ้นก็ข้างๆสะดุดหน่อยนึง รุ่นนี้ห่อก็ Z หยัง ZTE ว่ะ ตอนนี้มาอยู่จอดถ่ายคลิปอยู่พี่เนาะ ไปสิไปเบิ่งเนาะพริกไทยก็อยากได้ iPhone ใครอยากได้ iPhone X หรือว่า iPhone R XR ประมาณนี้ละทุกคนเลย เดี๋ยวนี้ก็มีงบบ่หลายเนาะเดี๋ยวพาพริกไทยไปเบิ่ง พร้อมเลยพริก
พร้อม
คันได้โทรศัพท์ใหม่นะโตสิอาบน้ำอยู่บ่ มาจำๆดู
พญานาค
อ่ะ ไปทุกคนเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe คือเก่าเนาะไปครับพี่
ไปทางไหน
เอาสิอ้อไปซื้อน้ำมันเลยเนาะนี่ก็
ห้างยาลำโพบ่
สูบน้ำมัน
บ่อ้าย
ฮะ
ห้างยาลำโพเพิ่นบ่
บ่หน้าแดงหานเวียดหานเวียดคือเก่า
5 เมตรตัวใดนี่นะ
ฮะ
5 เมตรตัวใด
เออไปเดี๋ยวสิบ่ดอก
ไปทางนู้นเลยวะ
แม่น ไปทุกคน นี่ก็เป็น ปั๊มน้ำมัน แม่นแล้ววะเฮ้ยบนเขาเฮ็ดปั๊มน้ำมันบ่ วิชา จอดเบิ่งก่อนนะเบิ่งทางรถก่อน รถใหญ่ทางหน้ามีรถใหญ่
เลยเรา
ไปเลยบ่มี โทรศัพท์เอาแล้วบ่
เอาแล้ว
อย่าว่าเฮอะไรเลย
ว่า
อ๋อไปซื้อน้ำมันรถไถน้ำมันจักรเนาะทุกคนเอาไปไว้บ้าน ตอนนี้มันกำลังเขากำลังฮอดอยู่ที่บ้านหนามวง บ้านหนามวงน้อย ขายอะไรรถไถเนาะ หน้านี่
อันนี้บ่ บ่
แม่น
อ้าวสิ
โอ้ฮอดเลยทุกคน มาเอามาเลยเบิ่ง โอ้ โห <laughs> อารุ่นใด บ่พีก มักอยู่บ่ iPhone
เออ
มักรุ่นใด
นี่
เลือกเอาเลือกเอา
จะว่าจะชื่อว่า
ฮะ
ชื่อเธอบอก
เออมาเบิ่งกันคลิปนี้ฮอด แสนวิวนะซื้อ เอาบ่
เอ้า
โอ้ยไทยชื่อ iPhone XR iPhone 11 12 11 Pro Max บ่ มักเครื่องใดพิก
น่ะคือเลย
<laughs> เอาโอเคทุกคน สรุปมื้อนี้พี่ไทยบ่ได้มาซื้อโทรศัพท์เด้อ <laughs> มาซื้อสายชาร์จ
ได้แต่
เอ๊ะ
มาพี่
ฮะ
จับมือเบิ่ง จับมืออยู่ทางนี้เบิ่ง ฮอนบ่ มันฮอนอยู่บ่
ฮอต
เครื่องมันขึ้นอยู่เลยเดี๋ยวจอมันบ่ได้เห็น
ฮอนฮอต มัน
มันบ่เกี่ยวน้ำจอหรอกเกี่ยวน้ำเครื่องมันในจอมันบ่ได้เห็น
อืม
มีแต่เปลี่ยนแปลงเครื่องบ่ต้องแปลงหรอกไอโฟน ไอแปลงหลายเทื่อไอหูจักแล้วบ่หึง
แปลงแล้วบ่เฮิงบ่
มีมันดับอีก จอนี้ที่บ่เพเด้ จอมันบ่ได้เพเด้ ลอง3-4จอได้จอทึกก็ร้องจอแพงก็ร้องได้เลย แบตก็ร้องไม่เลยเด้
เป็นนำตัวเครื่องมานี่
บีน้ำตัวสายมันนี่ สายเสียบเจาะมันนี่เนี่ยสองอันนี้ก่อนจะมักแป้งกับแป้ง นี่แต่8 9 10
8 90
เดี๋ยวต้องแป้งต้องป่าเลย เอาเหิงเลย
เฮิงบ่
มืออื่น มือนี่เมียหมาก็ยังมืออื่นมา เมียหมาบึงลูกมันก็ยังแป้งในโทรศัพท์ยังเต็มอยู่ก็ยังบ่ได้แป้งเลยเด้
เอาได้บ่ทิศหนึงบ่เนาะได้บ่
บ่ฮอดมืออื่นแล้วก็แล้วแล้วใดบ่ใดก็มืออื่นก็แล้วล่ะเมียคอยก็มาแล้วล่ะมืออื่นคอยผัวไทยเลย
บ่ แปลงนี่ แปลงนี่ได้บ่ทิศหนึง
บ่ฮอดไปเอามืออื่นแล้วก็แล้วเลยเด้
ลิ้น บ่แบบแปลงออกมาลิ้นเนี่ยใช้งานได้ฮอดบ่ทิศ
บ่แต่ใช้งานใดใช้งานดีแล้วเจ้าเปลี่ยนบอกแต่เจ้าบ่ต้องแป้งนะ
เนาะ
เปลี่ยนบอร์ดแล้วเลย
เท่าไรบอดนะ
เปลี่ยนบอร์ดที่แพง บินลาน
โอ้ แปลงเอาซั่น
แป้งแล้วเนาะ
เออหาสายชาร์จพิก
นี่
บ่ได้อะไรกับพี่เนาะ
โอ้มันบ่ทนชาร์จนี่ เอารุ่นไหม
บินเอ้ยความเองบินเอ้ย
อีหารุ่นตามงบเฮานี่ งบ4-50นี่นะ
โอ้ย
นี่สายสร้างนี่45นี่
เชื่อว่าตัวสาวบ่เอาถังอันนี้อยู่เฮือนกันหลายอัน
มันไปกี่กี่อะ
เอาตัวใด
ใส่ซากว่ะ
เอาเดี๋ยว
ใส่ซากอันนั้นร้อยพอแล้วใส่ซากรุ่นใด
ใส่
Android
ดอก
เอาแต่ทรายมัน
ตายเชิญหนุนน่ะ
มาหาพี่
ตายจะละบี มันฉี่ยังเดือกอ่ะ
iPhone นี่
บน
ใส่ซากตัวนี้มาใหม่เลยตัวนี้เราเป็นเผาไว้ เส้นสอง
เอาแต่ตัวทรายมันพี่ มีบ่
มีไหมอ่ะ ซื้อยังเนาะ
ชื่อไหม ชื่อไม่ชื่อไม่
รหัส
ฮะ
รหัส
รหัส64โต
เอาเลยบ่ ซื้อใส่สากบ่ เอาตัวใด
Android
รอยหูใหญ่บ่หูน้อย
น้อย
ฮะ
ตัวน้อยตัวนี้ละ
หูน้อยหูน้อยเอาตัวนี้ดีนะ
โอเคทุกคนตอนนี้ก็ ซื้อสายซากแล้วเนาะ เอากระแปลง iPhone เฮา iPhone ก็นี่ก็เพตลอด มีขายบ่ได้โทรศัพท์ ปีหน้าปีฮื้อ 3-4 ปีข้างหน้ายังซื้อให้พี่เลย ตอนนี้กำลังสิเอาไปซื้อน้ำมันเนาะ ไปลงไปซื้อน้ำมัน
ท่านกำลังพูดเหรอ บ่อัด
บ่ ห่านต่อหน้าเลยเหรอ อ่ะ โอ้ งานดอง
นี่ได้หนังสือแล้วแล้วทุกคน
นี่กำลังเมื่อเนาะ กำลังเมื่อบ้าน โทรศัพท์ก็น่าจะมืออื่นล่ะน่าจะได้กะ ลิ้น อยู่บ่อยู่พัด จอดับเองเลย ใช่ครับ